เวลายิ้มอ่ะ มุมปากก็สวยนะคะแต่ว่ามันรู้สึกมันไม่มีกระจับอ่ะ
มันแบนไปเลย
แล้วใช่มันแบนไปเลยค่ะ
ตรงราบไปเลยนะอ๋ออยากให้แบบเหมือนกับ
ใช่ ใช่
มีทรงมีส่วนเว้าอะไรให้ดูแบบมั่นใจขึ้น
ใช่ ใช่
มีแบบให้หมอดูไหม
จริงๆหนูอยากได้ปากบนแบบ
อยากได้ปะ
น้องวอนยอง
อ๋อ
ดูได้ไหม
น้องวอนยองใช่ไหมครับผมขอดูหน่อย คือ ทำได้ทำได้ทำให้ได้เลยลักษณะของทรงเนี่ยจริงๆเป็นคนที่ฐานปากสวยเนาะทรงที่ขอเนี่ยจะเป็นทรงของวอนยองใช่ไหมก็คือตัวกระจับเนี่ยจะค่อนข้างคมนิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นปีกนางฟ้าสองฝั่ง นะครับแล้วก็มุมปากเราสวยอยู่แล้วนะครับผมในด้านล่างเนี่ยหมอกดตัวเชอรี่แล้วก็ดึงทรงขึ้นมาให้มันนูนขึ้นมารับกับส่วนเว้าของด้านบนเนี่ย ชอบไหมเอ่ย
ชอบค่ะชอบหน้าหวานขึ้นมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Walking all that I want. Home for me, and I know you've been waiting for this love, and you know your daddy's home, and it's time to play.